สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับกับเหรียญวัตถุมงคล ที่น่าบูชาในงบประมาณหลักร้อยนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญลูกเหมือนนะครับหลวงปู่ทิม วัดพระขาวนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ มีชื่อรุ่นว่ารุ่น กำบังภัยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับ พร้อมชื่อรุ่นระบุไว้นะครับ โดยมีอักขระยันต์ด้านหน้านะครับเป็นมะ อะอุนะครับ ซึ่งอักขระยันต์นี้นะครับก็มีพุทธคุณนะครับ โดดเด่นในเรื่องของ คงกระพันมหาอุดแคล้วคลาดนะครับ แล้วก็ยังมีพุทธคุณในเรื่องของเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ อยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับก็ยังเป็นอักขระยันต์อยู่นะครับ เขียนว่าหลวงปู่ทิมวัดพระขาวอยุธยานะครับ ระบุ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ ใครที่ได้รับชมแล้วชื่นชอบนะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ลองเช่าหามาบูชากันดูนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมวัดพระขาวรุ่นนี้